ท่านสามารถติดตามชมและประกาศการรับน้องๆได้อีกนะครับสำหรับปีนี้ การพิธีมอบรางวัลในภายใต้โครงการ Win Win War OTOP Junior Season สองภายใต้โครงการ Win War Thailand จบเป็นอย่างเรียบร้อย ผมอัศกรจวดาขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านและผู้บริหารทุกท่านอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคุณอัศกรชัยโยธาค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะที่นำมาให้ท่านได้ร่วมแสดงความยินดี แล้วก็ให้ได้ชมผลงานของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่อนาคตของชาตินะคะ วันนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมตอนนี้ศิลปินเรามาแล้วนะคะทุกท่านค่ะด้านหน้าเวทีเราพร้อมไหมคะ ค่ะ
พร้อมไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่ในงาน OTOP City นะคะจัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะ เราจะได้ร่วมรับความสุขนะคะ ผ่านมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ โดยน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ตอนนี้ศิลปินพร้อมแล้วถ้าทุกท่าน
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับไม่ทราบไม่สิ้นที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจ เฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจำอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองไม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับ เดินมาไกล เป็นเพลงที่ร้องรักเมื่อไรเหมือนใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ จีไอนิโกรฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนหุบ ต้องเดินเซโซเข้าบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งดีเดี๋ยวมันละทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนามนเพราะคนรักไทยมีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม โอเคครับขอบคุณครับ รูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งดีเดี๋ยวมันละก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนางมนบ่พ้นบ้านไทยมีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปรากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะอ่าโอเคครับ อ่ะ ฮะ จะเอาเป็นหลานเขยอีกแล้ว ขอบคุณครับเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้นะเป็นยังไงบ้างแม่ ติดตามตลอดดีนะครับ ติดตามแต่ตอนเด็กๆเลยนะจ้าจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เขาบอกหล่อมากเลยก็เขินเลยทีนี้ นะ ข้างหลังสวัสดีนะครับนะสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับนะฮะ คนที่เพิ่งมา ครับถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายได้เลยครับ ครับครับ สาวสวนแตงสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจานกันทางทั่วกรุงประมาณนี้ฮะอ่ะเพลงต่อไปจัดมาก่อนเลยฮะวันนี้เพลงเร็วๆเยอะ จัดมาครับเพลงต่อไป ครับค่อยๆค่อยๆครับ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนอิฐยกหินมายีมายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นและจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อ เสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจะดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ พอตอนนี้แล้วสักทีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเฉย มันสะใจ กลับมาเสียเถิดคนดี รักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเขาเวนร้องลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วอันจะขอรับเอง โอเคครับขอบคุณครับ ไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนาน เหมือนกองไฟลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ ควรใกล้ ตาย ขอบคุณครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ได้ไม่มีใครให้ห่วง พอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ มีบ้านอื่นจองอีกเพียบแม่ ยายพันนีบอกชื่อเลยยายพันนี ครับผมครับผมขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะต่อกันเลยฮะ ต่อกันเลยครับผมมา ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้ซะเลยดีกว่า อันน้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา รอวันควันตาวางรัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา จะขอสมัครเป็นแฟนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมและจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ยิ้มเบ่งนวล ส่วนสูงและสูงพอสมควรผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนละให้มวลหมู่ชายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล โอ้โห อ่ะสู้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ไม่สู้ด้วย อันที่จริงดึงดาวด้วยดึงฟันไฟยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวน ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวนถ้าเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อันใส่ของยายมาไม่หลวมแล้วลูก
ถึงว่าวิ่งไม่ค่อยถนัดเลยวันนี้ ขอบคุณมากครับให้แหวนให้แหวนให้แหวน เอาเอามือมาติดมั่ง
เดี๋ยวก่อนนะ รอบที่แล้วมันสีนึงนะลูก
เก็บไปหมดแล้ว ให้สองอันนะ
อันนี้หัวใจด้วย รักตายเลยอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะเพลงเร็วสุดท้ายฮะรักคุณยิ่งกว่าใครครับจัดมา ครับ อืมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ อ่ะ เพลงสตริงไปแล้วลูกทุ่งหวานๆจ๋าๆกันมั่ง นะฮะกับเพลงรักเก่าข้างกองฟางครับ ตบมือแบบไม่เคยฟัง เพราะมันชอบนะ นี่หนูก็ไม่ค่อยถูกกับเจ้าของเพลงเท่าไหร่ รักเก่า เมื่อครั้งก่อนเคยอ่อนอ่อนที่ข้างกองฟาง สอง เราเคียงข้างที่ใต้ใบบาง ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็น คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงลงผิดเงินล้านลืมแฟนทางบ้าน เคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่ม สวัสดแม่ฉัน เคยห่อข้าวต้มมา ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา ยายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลมคอยท่าไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟ้า รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟ้า นะ เพราะมากนะแม่นะ คุณแม่ก็เสียงแหบแล้วขยันตะโกนจังเลย นะ จ้าจ้าจ้า อ่ะเดินทางมาถึงเพลงสุดท้าย นะครับ กับเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม ยังไงนะแม่ ขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายนะครับผมขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับให้อุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลางหลาย ผมขอฝากน้ำไรอันเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มาของกล้องใช่ไหม โอ้ เทวา สถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา โอ้ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ไป ท่านเถิดนะ ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ๊ะหล่อขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะเนี่ย
เออหล่อขึ้นทุกปีต้องบอกงี้
ปากหวาน
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องไรอันถ่ายรูปก่อนเซลฟี่กับแฟนๆ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะ
ก่อนเลย อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เก็บความประทับใจกันสักหน่อย นะคะเรียนเชิญทีมผู้บริหารนะคะ จากกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นเกียรติถ่ายภาพนะคะ กับศิลปินของเราในวันนี้นะคะ หลายท่านก็สนุกสนานนะคะในช่วงนี้นะคะ
ใช
โดยน้องไรอันกับบัณฑิตนะคะ
่ แหมเจอทุกปีหล่อขึ้นทุกปีร้องเพราะทุกปีเอออ่ะมามามาทุกคนนะฮะเห็นทุกคนนะจ๊ะ
เรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะอ่ะพวกเราคะ
เห็นทุกคนนะจ๊ะ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญท่านครับมา
ค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราเซลฟี่กันก่อนนะจ๊ะ เห็นทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะมา
มา
เตรียมยิ้มกว้างๆเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญนะครับมาเลย ด้านนี้เลยครับผม โอเค อ่ะอีกท่านอีกท่านหนึ่งท่านหนึ่งครับผมท่านหนึ่ง
ค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
เชิญค่ะอีก
ท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง
เรียนเชิญค่ะ
ท่านหนึ่งค่ะ
อ่าเดี๋ยวเห็นทุกคนนะจ๊ะด้านล่างเห็นทุกคนนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยเนาะอ่ะช่างภาพมาครับ
อ่ะให้สัญญาณนะคะกล้อง ตรงกลางนะคะ กดไลค์ให้หน่อยนะคะหนึ่งครั้ง ขอวิดีโอด้วยนะคะ โบกมือได้นะคะ ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน
น่าจะไม่ได้ถ่ายแบบเดินกับแฟนคลับแล้วน่าจะไปนู่นเลยรีบๆไปเลย
เรียบร้อยไหมคะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณทีมผู้บริหารของเราด้วยนะคร
ขอบัคุณขอบคุณทีมผู้บริหารจากองค์การพัฒนาชุมชนด้วยนะคะแล้วก็ช่วงเวลานี้ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณน้องไรอัลกาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องไรอันลงไปพักผ่อนก่อนนะฮะขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่า นี่น่ารักเนาะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปส่งน้อง
น่ารัก ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนละคุณ
ฮะ
แม่จะเนียนอย่างเดียวเลยคุณเนี่ย
เออคุณสองคนก็คุยกันไปก่อน
คุณจะเนียนไม่ได้ คุณอย่าไปเนียนคุณมานี่
ไม่คือข้อมูลไม่ได้มี
กลับกลับกลับเข้าที่ก่อนค่ะกลับเข้าที่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้คุณกลับเข้าที่ก่อนคุณจะ
ข้อมูลไม่ได้มีอะไรมากก็คุยคุยกันสองคนไปก่อนไม่ได้หรอ
คุณจะเนียนไปกับน้องไรอันไม่ได้
เป็นห่วงน้องเขา
ไม่เป็นไรเขามีคนดูแลเยอะแล้วเนี่ยคุณดูซิเนี่ยคุณดูซิคนรอดูแลน้องไรอันกี่คนเนี่ยคุณจะตามไปดูแลใครนะ
คอเขาน่าจะหนักอยู่ อ่ะเขามีคนดูแลเยอะแล้ว
โอ้โหนี่คุณดูคนคุณดูคนรอดูแลน้องไรอันนี่เต็ม
ป่าหลายด่านนะคะ
อ่ะ
ไปหมดแล้วนี่
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวดิฉันดูแล